ของเรานะคะจะอยู่ในซอยซาฟารีเวิลด์นะคะรถเข้ามานะคะจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้บ้านฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นหมู่บ้านฮาบิเทียนะคะ หมู่บ้านของเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านชื่อกรีนไซด์นะคะ หมู่บ้านกรีนไซด์ซึ่งเดิมเป็น ที่จัดสรรเป็นที่ดินเปล่าที่แสนสิริเป็นของแสนสิรินะคะนี้ป้ายนะคะเข้าโครงการ เข้ามานะคะก็จะมีรปภนะคะ รักษาความปลอดภัยแล้วก็มีไม้กั้นนะคะสำหรับเพื่อความปลอดภัยในการเข้า บ้านเรานะคะ บ้านหลังที่ขายนะคะ จะเป็นบ้านพื้นที่ สองร้อยสิบแปด ตารางวานะคะ แล้วเราปลูกบ้านเนี่ย ชิดมาด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีพื้นที่เหลือ เรียกว่าประมาณร้อยกว่าตารางวา ซึ่งสามารถปลูกบ้านเพิ่มเติม หรือว่าจะทำสระว่ายน้ำอะไรได้บ้านเรานะคะ ร่มรื่นมาก มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นบ้านหลังมุม วิวด้านตรงข้ามบ้านก็คือเป็นวิวของสนามกอล์ฟเลกาซี่นะคะ คือเรียกว่า มีถนนเล็กๆคั่นเท่านั้นเองนะคะ ระหว่างบ้าน นะคะ ระหว่างบ้าน กับสนามกอล์ฟ คือบ้านอะวิวสวยแล้วก็อากาศ อากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบเล่นกอล์ฟนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเหมาะมากๆนะคะ หน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างมาก เป็นบ้านหลังมุมนะคะ อันนี้จะไม่ติดกับใครเลยนะคะ เรา สองด้าน สามด้านคือบ้าน บ้านนี้คือไม่ติด ไม่ติดกับใครเลยนะคะ แล้วก็ ร่มรื่นมากนะคะ พื้นที่ พื้นที่เยอะจริงๆ สองร้อยสิบแปด ตารางวา แล้วก็หมู่บ้านนี้เนี่ยนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ Exclusive เพราะว่ามีบ้าน คือมีแค่ซอยเดียวบ้านไม่เปลี่ยวไม่ลึกนะคะ บ้านในหมู่บ้านนี้จะมีเต็มที่นะคะ ก็คือแบบ สามสิบ กว่าหลัง เพราะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะแบบเป็นบ้าน อันนี้จะเห็นว่าเป็นบ้านหัวมุมนะคะ บ้านแต่ละหลังส่วนมากจะเป็นบ้านใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะนะคะ จะเป็นบ้านที่แบบ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาขึ้นไปนะคะ ว่า สงบ ร่มรื่นน่าอยู่นะคะ แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆ เพื่อนบ้านก็จะแบบมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้อย่างที่บอกว่าบ้านเราติดสนามกอล์ฟนะคะ ใครชอบเล่นกอล์ฟเหมาะมากเลยค่ะ พาคุณขึ้นไปชมที่ ดาดฟ้านะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นนะคะ แต่ว่า ชั้นบนเนี่ยเรามีดาดฟ้าซึ่ง จะเห็นวิวที่สวยมากนะคะ ของสนามกอล์ฟเลกาซี่ ข้างบนนะคะ ขึ้นมาที่ดาดฟ้านะคะ ดาดฟ้าเนี่ยตั้งแต่สร้างมาน้ำไม่เคยรั่วซึมนะคะ จะเห็นวิว อันนี้เป็นวิวของสนามกอล์ฟเลกาซี่ซึ่ง เรียกว่าแทบจะ ติดกับบ้านเลยมีเพียงแค่ถนนเล็กๆในหมู่บ้านคั่นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ในตัวบ้านเองนะคะ ก็มีต้นไม้ใหญ่ เยอะมากนะคะ อันนี้ก็เป็นวิวนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นวิวสนามกอล์ฟอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้เนี่ย facade นะคะ เราดีไซน์เป็นรูป คลื่นนะคะ เราดีไซน์เป็นรูปคลื่น เรียกว่าเก๋ไก๋แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้จะพามาชมที่ชั้นสองกันบ้างนะคะ ชั้นสองนะคะ เราก็จะมีระเบียง ระเบียงนะคะ ที่สามารถชมวิวด้านหลังได้ แล้วก็ผนังจะเห็นว่าเป็นปูนเปลือยทั้งหมดนะคะ เราเป็นบ้านสไตล์ มินิมอลเนอะเป็นแบบ เป็นแบบ loft มินิมอลเป็น bare cement เป็น เป็นซีเมนต์ขัดเงา ทั้งหลังทั้งด้านนอกและด้านใน ด้านในจะเห็นว่าผนังเนี่ย ยังอยู่ในสภาพเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงามนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ สามารถดัดแปลงได้อาจจะทำเป็นห้องนั่งเล่น หรือกั้นเป็นห้องนอนหรือเป็นห้องนอนแบบเปิดก็ได้นะคะ แล้วก็จะให้ดูว่า ด้านหน้าบ้านเนี่ยเราเป็นกระจกทั้งแผงนะคะ เรียกว่าวิวเนี่ยแบบ เทควิวเต็มๆวิวสนามกอล์ฟเหมือนมีสนามกอล์ฟเหมือนมีสวนส่วนตัวเลยเรียกว่าอย่างนั้นนะคะ อันนี้ลงไปเป็นชั้นล่างนะคะ เพดานในส่วนของ living ในส่วนของห้องห้องรับแขกเนี่ย จะสูงมาก ประตู บานเฟียมด้านหน้าสามารถเปิดออกได้สุดนะคะ เปิดออกได้สุด แล้วก็ลมดีมากเวลาเปิดออกไปนะคะ อันนี้เป็นส่วนห้องรับแขกนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนชั้นสองเราจะมีส่วนที่เป็น walk-in closet นะคะ สร้างไว้ให้ เรียบร้อยแล้วนะคะ walk-in closet กันก่อนนะคะ เดินเข้ามามุมนี้ก็จะมีหน้าต่างอีกนะคะ หน้าต่างเรียกว่า เกือบจะจากพื้นถึงเพดานนะคะ อันนี้จะเป็น walk-in closet นะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้เราก็จะมีชั้นนะคะ เป็นชั้นสำหรับอาจจะวางผ้าเช็ดตัวหรือของอื่นๆนะคะ มาที่ห้องน้ำกันบ้างนะคะ เราจะแยกห้องน้ำออกมา ห้องน้ำเราจะเป็น เราจะเป็นกระจกที่เป็น temper glass นะคะ ซึ่งมีความปลอดภัย แล้วก็ไม่โป๊นะคะ เป็นกระจกฝ้าไม่โป๊นะคะ ส่วน shower เนี่ยเรียกว่ากว้างขวางแล้วก็ใหญ่ คืออาบน้ำแบบสะดวกสบายมากนะคะ อันนี้เป็นด้านในของห้องน้ำนะคะ ก็จะปูด้วยหินกาบแท้ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นหินธรรมชาตินะคะ เป็นหินกาบแท้นะคะ ตัวชุดก็จะมีเป็น rain shower แล้วก็เป็น hand handhole shower นะคะ เป็น stainless steel ทั้งหมด คือไม่มีไม่ขึ้นสนิมนะคะ เราปูหินกาบนะคะ จากพื้นถึงเพดานเลยนะคะ ทีนี้เราจะแยกส่วนห้องอาบน้ำห้อง shower toilet นะคะ เปิดเข้ามานะคะ เราก็จะมีกระจก กระจกบานเต็มตัวอย่างนี้นะคะ ไว้ไว้สำหรับส่องแต่งตัว กระจกอันนี้จากพื้นถึงเพดานนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ ห้องน้ำสูงโปร่งมากๆนะคะ เข้ามาส่วนนี้ก็เป็นส่วน Make up Room นะคะ Make up Room เราก็จะมีกระจกขยายให้นะคะ แล้วก็มีก๊อกน้ำที่ฝังเข้าไปในผนังเช่นกันนะคะ อันนี้เราเป็น stainless steel แท้ ไม่ขึ้นสนิมนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้สำหรับเสียบ อาจจะเป็นเครื่องโกนหนวดหรือว่าเป็นไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็มีช่องเป็นซีเมนต์ที่เรา built-in ไว้สำหรับวางอุปกรณ์ข้าวของต่างๆนะคะ ส่วนอ่างล้างมือเนี่ยเป็นหินนะคะ แกรนิตแท้ที่สั่งทำพิเศษเลยนะคะ คือในห้องแต่งตัวเนี่ยจะมีกระจกสองบานเต็มๆบานใหญ่ๆสองบานเต็มๆนะคะ เปิดเข้ามาด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นประตูสไลด์แยกนะคะ ประตูสไลด์แยกเข้ามาในส่วนของนะคะเราจะเป็นเราจะใช้ toilet ที่ฝาปิดเป็นไม้นะคะ ตัวนี้อยู่ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆ แล้วก็ผนัง คือห้องน้ำเนี่ย ทุกชั้นของเราเนี่ยเพดานสูงมาก อันนี้ประมาณ สี่ เมตรนะคะ แล้วก็ข้างบนจะมี พัดลมนะคะ มีพัดลมแล้วก็เป็นไฟในตัว เพื่อระบายอากาศได้นะคะ แล้วก็จะมี หน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศ แล้วก็ช่องระบายอากาศตรงนี้นะคะ เก๋ไก๋อันนี้เป็นไฟนะคะ ผนังด้านนี้เนี่ยเราเป็นอิฐ แดงเป็นอิฐมอญนะคะ ก่อทั้งผนังเลยนะคะ ทั้งผนัง จากพื้นถึงเพดานนะคะ ตรงบันไดนะคะ เราก็จะมีไฟส่องช่วงบันได สองดวง ซึ่งเป็นไฟที่ เป็นไฟที่พรีเมียมนะคะ ส่องบันได อันนี้ด้านนอกบ้านนะคะ จะเห็นว่าเราจะมีบ้านหลังเล็กๆไว้ ซึ่งสามารถใช้เป็น บ้านสำหรับแม่บ้านนะคะ แยกออกมา ต่างหากนะคะ จะเห็นว่ายังมีพื้นที่เหลือรอบบ้านเนี่ย จำนวนเยอะมาก สามารถสร้างบ้าน ตรงนี้ที่เห็นจะเป็นบ้าน ที่เอาไว้ให้สุนัขอยู่นะคะให้ ด้านนี้ก็จะเป็นครัวไทยนะคะ เป็น รอบๆนอกบ้าน พื้นที่ยังเหลืออีกเยอะเรียกว่าเหลืออีกเป็นร้อยตารางวาเลยนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นโรงรถนะคะ ในจะเป็นโรงรถซึ่งสามารถจอดรถได้ สองคัน ใครอยากสร้างบ้านเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ย คือพื้นที่เนี่ยเป็นร้อยตารางวานะคะ เป็น เป็นอ่า หน้าบ้านนะคะ ลักษณะบ้าน จากด้านนอกก็จะเป็นทรงกล่องแบบมินิมอลนะคะ